อ่าวันนี้เราจะเพาะเมล็ดผัก green คอร์สนะคะ เป็นผักสลัดอย่างนึง อันนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วหมดอายุแล้วนะคะ
เมล็ดพันธุ์นี่หมดอายุมาปีกว่าแล้วนะคะ ลองดูว่าจะงอกกี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราได้เตรียมแปลงไว้รอแล้วนะคะ แปลงผักเราก็รออยู่ เดี๋ยวเรามาลองเพาะเมล็ดกัน ต่อไปก็พรมน้ำพอหมาดๆ เสร็จแล้วก็หาภาชนะตามแต่สะดวกนะคะ ใครมีอะไรก็มาใส่ได้ อันนี้จานนี่เราสะดวกที่สุดแล้ว เพราะว่าใบใหญ่ดีค่ะ เสร็จแล้วก็พรมน้ำซ้ำอีกรอบพอหมาดๆนะจ๊ะ ทำซ้ำอีกรอบนะคะ เพราะว่าเรามีเมล็ดเก่าเยอะ น่าจะประมาณสองร้อยกว่าได้นะจ๊ะ ช่วงนี้เราก็ลดแปลงผักที่เราเตรียมไว้รอก่อน
อ่าวันนี้เราจะมาแอบดูเมล็ดผักที่เราเพาะไว้ในกระดาษทิชชู่นะคะ สองคืนนะคะ ผ่านไป นี่ขนาดหมดอายุปีกว่าแล้วนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ อือหือ เดี๋ยวเราจะไปหยอดเมล็ดกันเลย แต่ช่วงนี้แดดแรงนะคะ ถ้าเราหยอดเมล็ดช่วงเย็นเราจะต้องทำกางสแลนไว้ให้เขาหน่อยบังแดด เพราะว่าช่วงบ่ายโมงไปจนถึงสี่โมงเย็นนี่ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเลยนะคะ ทั้งสัปดาห์ ปลายมีนานี่ร้อนจัดเลยค่ะ
นี่นะคะ มันก็จะออกมายากหน่อยเพราะว่า
ต่อไปก็มาทำการหยอดเมล็ดกันจ้านี่ในดินทรายนะคะ
เราจะ โอ้ เล็กมากเลย จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เป็นทรายล้วนๆเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เอา เล็กมากเลยนะคะ แหย่ลงไปตามช่องฟาง เล็กๆนี้นะคะ แหย่ลงไป ถ้าเธอรอดเธอก็ขึ้นมาเองค่ะ ถ้าเธอไม่รอดเธอก็ คงจะจมอยู่ในกองฟางนั่นแหละค่ะ แล้วก็รดน้ำ
เสร็จแล้วก็ทำการรดน้ำจ้ะให้ชุ่มไปเลย
รดน้ำ อันนี้ก็
ช่วงนี้เราก็จะกางสแลมน้อยให้เขานะคะ เพราะว่าสังเกตดูมีบางเมล็ดงอกมาแล้วก็เหี่ยวเฉาไปเพราะว่าแดดแรงมาก